Your Everyday Chef Ice นะครับเราเราพยายามที่จะ Variety เมนูให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่าย แล้วก็เป็นมิตรเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าทุกคนเนี่ยทานได้ทุกวัน แล้วก็นึกถึงเราในทุกๆวัน ต้องบอกก่อนว่าน้ำแข็งไสเนี่ยมันเป็นเจอยู่แล้วทางร้านเราก็อยากจะมี activity กับลูกค้าของร้านเรา ซึ่งมาจบที่เมนูนมโอ๊ต white choc นมโอ๊ต white choc นะครับจะมี base เป็นนมโอ๊ตข้นหวานหลอดบีบตรามะลินมข้าวโอ๊ตเนี่ยก็เป็น lactose free แล้วก็วีแกนด้วย ก็จะเหมาะมากๆสำหรับเทศกาลเจครับ สวัสดีครับมังกรนะครับ เป็นหนึ่งใน owner ของ Kari Kori ครับ เกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงโควิดนะครับผมหุ้นส่วนทุกคนเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบกินน้ำแข็งไสอยู่แล้ว คิดกันว่าอยากจะทำ product ขึ้นมาหนึ่งอย่างเพื่อมาขาย แล้วก็มาจบกันที่น้ำแข็งไส คอนเซปต์ร้านก็ตามคอนเซปต์เลยนะครับ ก็คือ your everyday chef ice นะครับ เราอยากให้น้ำแข็งไสเนี่ยเป็น product ที่ทุกคนทานได้ทุกวัน แล้วก็ราคาเป็นมิตรกับทุกคนครับ ในท้องตลาดเนี่ยก็มีน้ำแข็งไสอยู่หลายแบบนะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะหารูปแบบที่unique แล้วก็เป็นสไตล์ของ Kari Kori นะครับ ผมก็มาจบที่น้ำแข็งไสแบบญี่ปุ่น สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าคากิโกริ จุดเด่นของร้าน เราพยายามที่จะวาไรตี้เมนูนะครับให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่าย แล้วก็ทานได้ทุกวัน แล้วก็นึกถึงเราในทุกๆวันครับผมถ้าให้แนะนำเมนูของทางร้านนะครับก็เป็นชาไทยเลยครับเป็น best seller ที่สุดของร้านนะครับผมทำไมถึงต้องเป็นเมนูนี้นะครับก็เพราะว่ามังกรกับทีมงานเนี่ยได้ไปทานเมนูชาไทยในหลาย ๆ แบรนด์มานะครับซึ่งเราก็เห็นว่าในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยใช้วัตถุดิบที่เป็นแบบสำเร็จรูป ทางร้านเราเนี่ยก็คิดกันว่าเราจะไม่ใช้ instant mixing base ผมก็ไปคัดสรรใบชา แล้วก็เลือกใบชามา blend จนมาเป็นสูตรของทางร้าน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น signature ของทางร้านครับพอหลังจากที่ทำออกมาเนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยก็ดี แล้วก็กลายมาเป็นเมนู best seller ครับ การบริโภคของผู้บริโภคในสมัยนี้แตกต่างมาก ๆ เลย เพราะว่ายุคนี้เนี่ยมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยว ส่วนตัวมังกรมองว่ามันจะมีเรื่องของโซเชียลเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เราก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านเรา รูปทรงแพ็กเกจหรือว่าการดีไซน์รวมไปถึงรสชาติต่างๆเนี่ยเราก็ทำการบ้านกันมาว่าเราอยากจะเสิร์ฟอะไรให้กับลูกค้าผลลัพธ์ก็เป็นไปด้วยดีครับ เพราะว่าลูกค้าที่มาทานที่ร้านเราเนี่ยก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร้านของเราเนี่ยมี brand awareness ที่เยอะขึ้นแล้วก็ถือว่า success ครับ เทศกาลเจก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่แบบว่าคนไทยได้รับความนิยมทุกๆปีทางร้านเราก็อยากจะทำ product ออกมาเพื่อที่จะมี activity กับลูกค้าของร้านเรา ซึ่งมาจบที่เมนูนมโอ๊ต white choc นะครับ ต้องบอกก่อนว่าน้ำแข็งไสเนี่ยมันเป็นเจอยู่แล้ว แต่ว่าท็อปปิ้งเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มันไม่ใช่เจ หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยจะใช้นมที่ไม่ใช่นมเจนะครับ เมนูนี้มังกรได้ partner เข้ามาร่วมกับทางร้านนะครับ ก็เป็นนมโอ๊ตข้นหวานหลอดบีบตรามะลิ product ชิ้นนี้เป็น product ที่ดีมาก ๆ เลยสำหรับทางร้านเรานะครับ เพราะเรากำลังมองหาส่วนผสม หนึ่ง ตัวนะครับที่ช่วยมา compact กับเมนูนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ เนื่องจากร้านเราเนี่ยก็มีหลายสาขาเนอะแล้วก็อยากจะได้ product ที่เข้ามาเป็น หนึ่ง วัตถุดิบสำหรับเมนูที่จะขายในเทศกาลเจครับก็นมโอ๊ต white choc นะครับจะมี base เป็น นมข้าวโอ๊ตบางคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ชอบกลิ่นของนมข้าวโอ๊ตเราก็เลยคัดสรรแล้วก็ปรุงรสชาติรวมไปถึงกลิ่นเนี่ยให้มันไม่คาวนะครับนมข้าวโอ๊ตข้นหวานหลอดบีบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเทศกาลเจนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวหรือนมอัลมอนด์หรืออีกหลายๆชนิดนะครับแล้วนมข้าวโอ๊ตเนี่ยก็เป็น lactose free แล้วก็วีแกนด้วยก็จะเหมาะมากๆสำหรับเทศกาลเจครับ เรื่องของการกินเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพนะครับซึ่งมังกรเชื่อว่าเทศกาลเจก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทำให้ทุกๆคนรวมไปถึงคนรุ่นใหม่นะครับผมหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นเพราะว่าเทศกาลเจเนี่ยก็จะเป็นการกินแบบวีแกน plant-based นะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะลองชิมนมข้นหวานข้าวโอ๊ตหลอดบีบตามะลินะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอดมะลิแบรนด์นะครับสะกดตรงตัวเลยนะครับเขาพร้อมส่งถึงบ้านเลยครับตอนนี้นะครับทาง Kari Kori นะครับมีเปิดทั้งหมดเจ็ดสาขาแล้วนะครับสาขาที่นี่ก็สามย่านมิตรทาวน์นะครับรวมไปถึงวูดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับเดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะครับผมเอ็มควอเทียสยามทาคาชิมายะเดอะมอลล์งามวงศ์วานตลาดสดธนบุรีก็สำหรับเมนูโอ๊ต white choc นะครับก็จะมีเฉพาะสามสาขานะครับที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมแล้วก็ตลาดสดธนบุรีรวมไปถึงเดอะมอลล์งามวงศ์วานด้วยครับยังไงมังกรก็ฝาก Kari Kori ไว้ด้วยนะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ TikTok ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับแค่พิมพ์ว่า Kari Kori นะครับฝากด้วยนะครับ
Starving Time กินเหอะอยากเจ